แน่นอนแต่ว่า
สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวดอนลูกอิสานครับ มื้อนี้ เป็นมื้อลงแหของหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านโนนสะอาดครับ ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มีการลงปลาครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ อันท่านพ่อผู้ใหญ่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
มือนี้เป็นมือมือยังครับเนี่ยครับ
อ่ามื้อนี้มื้อก้อนบุญพระเวทครับบุญมหาชาติก็เลยให้พี่น้องเฮาลงหนองปลาจับปลาการกุศล
ครับ เสียบัตรบ่ครับ เสียบัตรบ่ครับ หรือว่าฟรี
เสียบัตร แห่หนึ่งร้อยบาท แห่ผืนหนึ่งหนึ่งร้อยบาทสิลงหาคนก็ว่าเป็นหยังแพ้แพ้ละหนึ่งร้อยบาทแพ้หนึ่งสิลงสิบคนก็แล้วแต่ท่าน้
โอ
สิบผืนก็บ่ได้ห้าม
ถูก ครับ
อันนี้ให้กินรวมกันถือว่าเงินร้อยเป็นการกุศลเนาะ
คาดคาดว่า คาดว่าคาดว่าปลาบ้านเฮาสิมีบ่ครับ
อ่าคาดว่าปลาวันเฮากับปล่อยไว้แล้วล่ะเมื่อปีที่แล้วนี่ปล่อยไว้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นปลานิ่น แปดพัน บาทซื้อมาจากฟาร์มปลาตะพะแล้วก็ปลาตะเพียน
ครับ
สองพัน บาทแล้วก็ปลาอีสก สองพัน บาท
ครับ
ก็บ่รู้ว่ามันสิยั่งหรือบ่ยั่งก็ถือครบครบขวบก็เลยพาพี่น้องลงนี่ละ
ครับ
อันนั้นเป็นแล้วแต่ผู้ใดหมานบ่หมานเด้อ
บ่ บ่มีคนลอยกินตัว
อ่าคาดว่าสิบ่มีหรอกครับเพราะว่าน้ำมันลึกนะครับโอเคครับครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ นะครับ
ขาดเรียบร้อย
นะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะมาเก็บบรรยากาศตอนสายให้เบิ่งอีกนะครับ ตอนลงลงวาดนะครับ คาดว่าปลาสิตัวใหญ่ครับ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศตอน เอ่อ ที่ลงวานแหกันนะครับ ขอบคุณครับ